สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว CF MOTO เปิดตัว แปดร้อย เอ็น เค สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการแล้วที่มาเลเซีย CF MOTO นะครับผมได้เปิดตัว แปดร้อย เอ็น เค สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในงาน Kuala Lumpur Bike Show สองพันยี่สิบสาม ที่มาเลเซีย ตัวรถนะครับเป็นรถมาในสไตล์ Naked Bike โดดเด่นด้วยฟีเจอร์ตอบโจทย์การใช้งานไม่เหมือนใครนะครับผม พร้อมกับเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับผม ทำความเร็วสูงสุดเขาเคลมไว้ว่า สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรถมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม ช่วงล่างนะครับผมจัดเต็มด้วยโช้คของ เค วาย บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย หน้าจอของตัวรถมาในหน้าจอแบบ ที เอฟ ที จอสีเต็มรูปแบบขนาด แปด นิ้ว พร้อมสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยนะครับผม สำหรับตัว CF MOTO แปดร้อย เอ็น เค ใน สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เปิดตัวที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยมาในราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ริงกิตก็หรือประมาณตีเป็นเงินไทยคิดคร่าวๆนะครับ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ CF MOTO แปดร้อย เอ็น เค เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมเป็นไอรายงาน